ช็อตที่3แล้วก็ไม่ตื่น กี่นาทีแล้วมันเป็นนานแล้วไม่ใช่เหรอลูก หือ ตื่นได้แล้ว มาหาแม่มา ก่อนไปทำงานมาเกาให้สักช็อตมา มาแม่เกาคางให้หนูช็อตหนึ่งมา เร็ว แม่แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ท่านั้นแหละ สบายใช่ไหม หืม ท่านั้นคือสบายใช่ไหมลูก ใช่ เอออยู่ท่านั้นแหละอัดไว้ อยู่ท่านั้นก็อยู่ท่านั้น เป็นความสุขของแมวเหมียวเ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 มียว ท่านั้นแหละ เป็นความสุขของแมวเหมียว นอนอาซ่าสบายใจ ปลอดภัย ชีวิตปลอดภัยใช่ไหม หืม รู้สึกชีวิตปลอดภัยใช่ไหม โอ้โหนี่อยู่ตั้งนานแล้วนะจะเป็นชั่วโมงแล้วนะ <laughs> มองหน้ามองหน้า ใครมองหน้าแม่ เสร็จแล้วเนี่ย แม่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย แม่แต่งตัวเสร็จแล้วหนูตื่นมาแม่แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย เปลี่ยนท่าไหม เปลี่ยนท่าไหม ท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไร อันนี้มา นี่แต่งตัวเสร็จแล้วนะ กี่นาทีหู เท่าที่อัดก็ประมาณ 4-5 นาที 6 นาทีไปแล้ว นี่เสร็จจริงๆแล้วนะ เก็บของแล้วนะ อุ๊ยหลับอ่ะ หนูหลับเหรอ เฮ้ยหลับเลยลูก แม่ปิดแล้วนะงั้นน่ะ <laughs> หลับเลย ทีนี้6 โมงแล้วหนูก็ปวดท้องอ่ะ โอ้ยปิดดีกว่า